สวัสดีครับคุณพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวเองนิดนึงนะครับ คุณพี่ชื่ออะไรครับ
ครับ ผมไพโรจน์พรหมใจรักครับ
อยู่ที่
อยู่ที่บางปะมาครับทำนาแปลงนี้แหละครับ
แปลงเนี้ยนะข้างหลังเนี้ย
ครับครับผม
กี่ไร่กี่ไร่
นาแปลงนี้25 ไร่ครับ
25 ไร่
ครับ
แล้วรู้จัก 4T ได้ไง
โฟทีนี่คือ หลานครับ หลานที่มีรถเกี่ยวเนี่ยฮะ
ตัวเนี้ยนะ อ่า
เขาบอกว่าเขาเอามาใช้ดี
ฮะ
เอามาลองคือใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลย ฮอร์โมนที่เคยใช้ผมไม่ใช้เลย
เดี๋ยวฮอร์โมนที่เคยใช้เนี่ยใช้กี่อย่าง
อันเนี้ย โอ้ฮอร์โมนผมหลายอย่างถ้าช่วงข้าวจะออกเนี่ยมีลมเบ่งไง
อ๋อ
ไอ้พวกฮอร์โมนเกล็ดพวกอะไรเนี่ย
ติด ชาวนาจะติดพวกไอฮอร์โมนเกล็ดฮอร์โมนน้ำฮอร์โมนผง
เขาว่าลมเบ่งอะไรเนี่ยนะ
เร่งรากกระชากรวงลมเบ่งกลัวไม่ออกรวง
ครับครับครับนั่นแหละ ครับนั่นแหละครับ
รุ่นที่ผ่านมาใช้ไหม
รุ่นนี้ไม่ใช้เลยครับ
ไม่ใช้เลย
ฮะใช้ตัวนี้ตัวเดียวคือผมตั้งใจจะลองตัวนี้เต็มที่
กะพิสูจน์เลยว่าจริงอย่างที่เขาเล่าไหม
ก็ว่า ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวฉีดกี่ครั้งนะ
4 ครั้งครับ
4 ครั้ง25 ไร่ก็คนเดียว
คนเดียวครับฉีด4 ครั้ง
แต่เช้ามืดเลย
ก็ไม่เช้าหรอกก็ช่วงผมฉีดสองระยะ
สายๆนิดนึง
ช่วงเช้ากับช่วงเย็น
ช่วงแดดร่มลมตกหน่อย
ประมาณสัก4 โมงเย็นไปแล้วนะฉีดแดดอ่อนๆก็
เช้าแค่ไหนเสร็จแค่ไหนก็แค่นั้นเย็นก็มาต่ออีกรอบนึง
ครับผม
แปลงเนี้ยที่พี่เพิ่งเกี่ยวไปเนี่ยข้าวพันธุ์อะไร
กข41ครับ
กข41ที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ครับ ครับผม
เดือนนี้คือเดือนกันยายน
ครับ
นะครับเพิ่งเกี่ยวไปเมื่อต้นเดือน
ครับครับ
พี่หว่านข้าวช่วงไหน
หว่านข้าวช่วง
พฤษภาป่ะ
พฤษภาไปแล้วสิ
มิถุนา
ช่วงนั้นน้ำไม่มี
ไม่มีเลยแล้งด้วย
ครับน้ำต้องวิทย์อันนี้3 ทอดนักไว้ถึงนาน่ะ
โอ้โห ปุ๋ยอะ
ปุ๋ยโอ้โหปุ๋ยลดเลยอะเพราะว่าฉีดตัวนี้แล้วจะเขียว
เดี๋ยว
คือถ้าเราว่าเขียวเราก็ไม่ใส่แล้วปุ๋ย
เดี๋ยวลดไปกี่ลูกประมาณกี่ลูก
ผมสั่งมาปุ๋ยเนี่ยธรรมดา25 ไร่นี่ก็ต้องมี25
25 ลูก
ลูก ฮะ ก็ลดประมาณ5 ลูกอ่ะ
ลดปุ๋ย5ลูกฮอร์โมนไม่ใช้ยาฆ่าแมลงใช้นิดหน่อยยาฆ่าเชื้อรา
ครับครับ เชื้อราไม่ใช้ครับ
ทำไมไม่ใช้อ่ะ
ก็ไม่เป็น
ก็มันไม่เป็น
จะใช้ทำไม
การใบจุดใบขีดใบไหม้เน่าคอรวง
ไม่มีครับไม่มี ช่วงเกี่ยวเนี่ยนะมองเนี่ยใบเขียวแต่รวงสุกหมดเลย
มีเม็ดด่างไหม
เม็ดด่างไม่มีนะผมกล้าการันตีเลยว่าของผมที่เกี่ยวไปแล้วเนี่ยไม่งั้นผมจะได้เลย25
เป็นเม็ดด่าง
ไร่32 เกณฑ์อ่ะ
25 ไร่ได้เท่าไหร่นะ
32 เกวียนครับ
เกวียนเท่าไหร่ครับ
เกวียนละ 8,600
กำไรมาอีกเท่าไหร่
<laughs> ก็
25 ไร่เนี่ยถ้าเป็นชั่วโมงปกติทั่วไปเนี่ยเห็นพี่บอกว่าไม่เกิน25
ครับ
เกวียน
ครับ
ปีนี้มาลดปุ๋ยด้วยฮอร์โมนก็ไม่ใช้ยาฆ่าเชื้อราก็ไม่ใช้
ใช่ใช่
ล้นมาอีก7 เกวียน
ครับ7 เกวียน
มีเงินเหลือเก็บมากกว่าเก่าประมาณเท่าไหร่นะเมื่อกี้คุยคร่าว
เอ๊ะต อนนี้ภรรยาเก็บครับเงินอ่ะ
ๆอ๋อเมื่อ
ผมไม่ได้คนทำครับ
กี้พี่เขาบอกผม
อ่ะ
รุ่นนี้มีเหลือเก็บเกินจากเดิมเกือบแสน เกินจากเดือนนะเอาคร่าวๆอย่างเดียวก็
ก็
70,000 กว่าและไหนจะลดปุ๋ยลดยา
ครับ ครับครับครับ
ลดอะไรลงไปอีกนะ
ได้ใช่ใช่
มีอะไรฝากผู้ชมทางบ้านอีกนิดนะครับพี่วิโรจน์
คือยังไงก็ผมแนะนำให้ใช้นะคือผมการันตีเลยผมใช้มาแล้วตัวเนี้ย แน่นอนครับ
เยี่ยมแน่นอน
ครับเยี่ยมครับ
ให้คะแนนเท่าไหร่ถ้า100 คะแนนเต็มเนี่ย
โอ้โห ผมให้เต็ม100เลย
ให้100เลย
ครับวันเกี่ยวนะ เสียดายผมไม่ได้ถ่ายตอนที่ข้าวออกจากไอ้กระเพาะลูกเกี่ยวอะโอ้โหถลายงานทั้งวันละตายเลยรวยตายเลย
โอ้โหนี่ไหลมาเต็มท่อเลยใช่ไหม
โอ้โหออกเต็มครับ
ทำเกษตรนะครับสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจก็คือถ้าเราสามารถลดต้นทุนได้ลดการใช้สารเคมีลงได้เนี่ยสุขภาพดีขึ้นแน่นอนและถ้าผลผลิตเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนี่กำไร2ต่อวันนี้ทีมงาน 4T ขออนุญาตจบ ลาไปเท่านี้ก่อนเดี๋ยววันหน้าจะดูว่าเราไปที่ไหนกันต่อนะครับวันนี้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ